สาว อันฉันสิเอาอันนี้ให้ฟังนะ ต้นเหตุมาจากการที่เป็นแม่หม้ายลูกติดนะ อยากต้องการมีผัวฝรั่งเพื่อหนีจากชีวิตจนๆอีหยังประมาณเนี่ยนะ แล้วก็มีกูรูท่านหนึ่งนะคะ มาดามท่านหนึ่งออกมาบอกแบบนี้
รวยทุกคนเลย ไม่จำเป็นต้องทำหาเลยแฟนต่างชาติชาติไหนก็ได้นะคะเพราะว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้ทุกคนควรตั้งใจฟังนะฝรั่งเนี่ยรวยทุกคนเลย ไม่จำเป็นต้องทำงานอะไร
ได้ยินบ่อ่ะ ฟังอีกรอบหนึ่ง
หาเลยแฟนต่างชาติชาติไหนก็ได้นะคะเพราะว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้ทุกคนควรตั้งใจฟังนะฝรั่งเนี่ยรวยทุกคนเลย ไม่จำเป็นต้องทำงานอะไร
นะ เธอบอกว่า ใครอยากหาผัวฝรั่งหาเลยนะคะ อันนี้ป้าแก้วเห็นด้วย แต่ว่ามาสะดุดคำว่า ฝรั่งรวยทุกคน คนที่เป็นเมียฝรั่งเนี่ยบ่ต้องเฮ็ดงานก็ได้เลย เธอว่าแบบนี้ อันก็เลยสิหยิบหยิบหยิบอ่าประเด็นนี้มาเว้าเนาะว่า สาว ฝรั่งบ่ได้รวยทุกคนเด้อนะ แล้วบ่ต้องเฮ็ดงาน อันนี้ <laughs> เป็นไปบ่ได้นะ นอกจากว่าผัวบ้านใดนะ บางคนก็บ่รวย แต่ว่าบ่ให้เมียเฮ็ดงาน อันนี้ก็มี บางคนรวยๆนะ เขาก็ให้เมียเฮ็ดงานนะคะ คนแห่งรวยเขาแห่งอยากให้เมียเฮ็ดงาน หาเงินมาเสริมกัน บ่แม่นว่ามานั่งกินนอนกินซื่อๆ เข้าใจบ่ แต่คนที่ผัวบ่ให้ไปเฮ็ดงานให้อยู่บ้านซื่อๆ อันนี้ก็มีหลายคน ช่วงแรกๆที่ป้าแก้วแต่งงานมาอยู่เมืองนอกเนี่ย แฟนป้าแก้วบ่ได้รวยเด้ แต่ว่าเขาก็บ่ให้ป้าแก้วไปเฮ็ดงาน อันนี้ก็ดีใจแล้วเธอ ฉันก็ดีใจแล้วว่าผัวบ่ให้ไปเฮ็ดงาน ผัวฮักผัวหลง บัดใดพอผ่านไปเข้าวิกฤตชีวิตบัดนี้ ชิบหายแล้วบัดนี้นะ เงินบ่พอเฮ็ดจั่งใด เฮ้ย ก็เลยบอกแฟนว่า เฮ้ย ฉันเบื่อ ฉันเบื่อไอ้การอยู่บ้านแล้วก็ต้องมาใช้เงินในในในขีดจำกัด ฉันขอไปเฮ็ดงานได้บ่เพราะว่าจะซอยแบ่งปัน อันค่าใช้จ่ายแล้วเราสิได้มีเงินเก็บไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ไปส่งให้ลูกให้เต้า แล้วก็ว่าก็แล้วแต่เธอแต่ว่าเฮ็ดงานมันลำบากนะ ก็เลยว่าฉันบ่ย้านหรอกความลำบาก เพราะว่าตลอดทั้งชีวิตฉันนี่ฉันเฮ็ดงานตลอดนะ <laughs> หลังจากนั้นก็เลยเฮ็ดงานก็เลยรู้ว่า อ๋อ บัดใดมันต้องเฮ็ดงานเว้ยเฮ้ย <laughs> พอเฮ็ดงานแล้ว โอ้ย เสียดายเวลาเด้สิบกว่าปีที่ผ่านมาที่อยู่บ้านซื่อๆนั่งกินนอนกินซื่อๆโอ้ยข่อยเสียดายเงินเด้นะ อันก็เลยหยิบเรื่องนี้มาเว้าให้ฟังนะประเด็นเราก็อยากสิบอกสาวว่าการอยากมีผัวฝรั่งนะ การที่เฮามีหนี้มีสินการที่เฮาใช้ชีวิตลำบากเหลือเกินอยู่เมืองไทยแล้วคำตอบโจทย์สุดท้ายของเฮาก็คือ การหาผัวฝรั่งเพราะว่าผัวไทยนำกันบางคนอันรวยๆเขาคือสิบ่มาเอาเฮาดอก อันนี้ อันบางคนเด้อความคิดนะ คือสิบ่เอาเฮาดอกเฮาต้องเอาฝรั่งเพราะว่าเฮามีทั้งลูกติด ทั้งเคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว ทั้งมีหนี้มีสินมีหยังมีนี่มีนี่ อันต้องเอาผัวฝรั่งอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าเขาสิได้มาปิดหนี้เขาสิได้มาปลดหนี้ให้เฮาเขาสิได้มารับเฮาไปอยู่เมืองนอกอีหยังประมาณเนี่ยนะ มันก็บ่ผิดนะ ถ้าคิดแบบนี้ เพราะว่าอ่ะคันได้ผัวฝรั่งได้ผู้บ่าวฝรั่งมาคนหนึ่งแล้วเขามาแต่งงานแล้วเขาเอาเฮาไปอยู่เมืองนอกบ่จำเป็นต้องมาปลดหนี้ปลดสินเฮาก็ได้เฮามาเฮ็ดงานนะมาเฮ็ดงานเมืองนอก แล้วก็เฮาก็ไปใช้หนี้ของเฮาในส่วนของเฮานะถ้าฝรั่งบางคนเขาบ่เข้าใจ เขาบ่บ่ซอยเฮาหม่องนี้นะนะ แล้วก็ป้าแก้วเคยหยิบยกมาหลายเทื่อแล้วนะหมู่ป้าแก้วหลายคนนะที่มีผัวฝรั่งรวย แต่ว่าเขาบ่ซอยญาติพี่น้องเฮาทางเมืองไทยนะคันอยากซอยเหลือญาติพี่น้องเจ้าต้องไปทำมาหากินเองนะทำมาหากินแล้วก็เอาเงินส่วนนั้นน่ะ อันไปส่งให้ทางบ้าน แต่ว่าเจ้าก็ต้องมาซอยเหลือข่อยทางนี้คือกัน เพราะว่าทางนี้ก็ครอบครัวอันนั้นพ่อแม่พี่น้องซื่อๆอันนี้ความคิดฝรั่งบางคนนะบ่ได้เหมารวมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างหนึ่งเนาะอ่ะอันแล้วสาวๆเธอเธอมีความคิดเห็นแบบใดที่ว่าอัน มีผัวผัวฝรั่งนี่ฝรั่งเนี่ย รวยทุกคน รวยแบบชนิดที่ว่าบ่ต้องทำมาหากินใครเป็นเมียฝรั่งอะบ่ต้องทำมาหากินเลยเธอ นะ